เผยผลทดสอบ OPPO Find X แปด เอส เรือธงชิป Dimensity เก้าพันสี่ร้อย Plus แรงจัดเต็มด้วย CPU สามจุดเจ็ดสาม กิกะเฮิรตซ์ ก่อนหน้านี้ได้มีผลการทดสอบของ OPPO Find X แปด Ultra เผยออกมาแล้วนะครับ ที่ยืนยันว่าใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Elite ล่าสุดก็ได้มีผลทดสอบของ OPPO Find X แปด เอส ออกมาเพิ่มเติมครับ แต่รุ่นนี้จะใช้ชิปเซ็ต Dimensity เก้าพันสี่ร้อย Plus แทน ซึ่งคะแนนก็สูงไม่แพ้กันเลยครับ โดยผลทดสอบของ OPPO Find X แปด เอส ใช้ชิป Dimensity เก้าพันสี่ร้อย Plus และ แรม สิบหก กิก ออกมาตามนี้ครับ คะแนนแบบ Single Core ทำได้ที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คะแนน คะแนนแบบ Multi Core ทำได้ที่ แปดพันห้าร้อย คะแนน อย่างที่เห็นคะแนนทดสอบของ OPPO Find X แปด เอส ตามหลัง OPPO Find X แปด Ultra เพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ ส่วนสเปคของชิปเซ็ต Dimensity เก้าพันสี่ร้อย Plus จะเห็นเลยว่ามีความเร็วใน Mega Core เพิ่มขึ้นจาก สามจุดหกสาม กิกะเฮิรตซ์ มาเป็น สามจุดเจ็ดสาม กิกะเฮิรตซ์ นั่นเองครับ สำหรับสเปคของ OPPO Find X แปด เอส เท่าที่เผยออกมาตอนนี้ก็มีตามนี้ครับ สเปคของ OPPO Find X แปด เอส ตามข่าวลือ มีหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดสาม นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุด ห้า เค มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิป Dimensity เก้าพันสี่ร้อย Plus Octa Core ความเร็ว สามจุดเจ็ดสาม กิกะเฮิรตซ์ มีแรมให้เลือก สิบสอง กิก กับ สิบหก กิก ส่วนรอมมีให้เลือก สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิก และ หนึ่ง เทราไบต์ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ ซึ่งเรื่องประสิทธิภาพก็น่าจะไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ สำหรับ OPPO Find X แปด เอส เพราะได้ใช้ชิปที่อัปเกรดขึ้นมาเช่นกัน ส่วนเรื่องของความสามารถอื่นๆ ก็รอดูกันในวันที่ สิบ เมษายนนี้อีกทีครับ